นาด อ่อมหอยแกงหอย แกงหอยจูบ แซ่บแซ่บ มื้ออื่นเจอกันนะครับเด้อ แซ่บหลาย เคยแจงแล้ว คันผู้บ่เคยแจงก็เอาไปแจงเด้อ คือต้นนาด ลักษณะของใบครับอยู่เกิดอยู่น้ำตามทงไห้คันแทไห้แทนาครับ ออมใส่หอยแกงหอย แกงนก ออมนก แซ่บครับแซ่บ เอาไปลองมือเด้อครับเด้อนาด ใบครับดอกครับดอกครับ สีชมพูปลายๆครับสีชมพู กันดอกแก่กะลักษณะนี้แหละครับทั่วๆไป แล้วครับ ล้อมมันครับอ้อมหอยแซ่บเป็นตาไน เอาไปอ้อมสนุกกดปูดก็ได้นกขุมนกงังกะซัง แซ่บครับแซ่บแซ่บ มื้ออื่น เสียไปมากินให้เบิ่งดอกเด้อสวัสดีครับ